ผมก็ต้อง เอาไปขับบ้างอะไรเงี้ย อาทิตย์ละครั้งสองครั้ง เรื่อยๆใช่ กินตัวมาแล้ว
ไม่เอาไม่ต้องยุ่งกับเขา
ไม่ต้องถอดรองเท้าครับ ไปเลยครับเดินไปเลยครับเดินไปเลยครับ
ทางนี้ครับเชิญครับ
เชิญครับ
ขออนุญาตนะครับ
เชิญเลยครับ
เอามาแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ อืม
นี่ เลี้ยงครับ เลี้ยงแขนต้องป้าครับ
เขาใช้เข้าไป
อันนี้กันไว้ตัวไซเล่น
อ๋อกันไว้เฉย
ครับ
โอใจ
นี่เลี้ยง
อันนี้เต็มไม่ขุ่น
ไม่ครับเดิมมันเลี้ยงหางนกยูงแล้วกำลังจะทำน้ำล้นไงที่บอกเขามีน้ำล้น วันอังคารนี่เขาจะมาเจาะ ตรงนี้แล้วก็เดินไปลงบ่อกองกองอยู่หลังศาลา เก็บทุกรายละเอียด
มีแค่ตรงนี้ละมั้ง
นั่งเลยฮะไม่เป็นไร
อ๋อนี่มีบ่อรับด้วย
เยอะแล้วมันจะกลัว
มีบ่อรับด้วย
ปลามันไม่ค่อย ไม่ค่อย คุ้นคนแปลกหน้าเท่าไหร่ มันหน้าแปลก
ปลาตัว ไม่กล้าขึ้นเลย
ดูดิ เจ้านาย
ว่ายไม่ไหวอ้วนว่ายไม่ไหว นอนก้น
ตัวอ้วนเนาะ
ใหญ่
นะ จำมั่ม
มีเขาประกวดแบบจ้ำม่ำบ้างไหมมีบ้างมีบ้างประกวดแบบจ้ำม่ำไม่มีหรอ
ปลาเรียกคอ มีคนต่อยไปแล้ว ไปในเตียวไข่ ก่อกอเนี่ย ตัววายเหรอ
สงสัยต้องหาแบบ